สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่แอป CapCut นะครับ วันนี้เพิ่งเห็นว่ามันมีคำว่าเครื่องบอกบทพูดนะครับ ด้านบนนะครับ บนขวาตรงนี้ ผมก็งงว่ามันคืออะไรนะครับ มันก็คือให้เราเขียนสคริปต์เว้ย ไม่ธรรมดานะ CapCut นี่เขาพัฒนาไปแบบสุดยอดจริงๆนะครับ มามาดูกัน ก็คือเราเปิด CapCut มาใช่ไหมครับ เราต้องมาที่หน้าอ่าหน้าหน้าแก้ไขตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก้อนเนี้ยมันจะเป็นก้อนของแก้ไขใช่ไหมตอนนี้มันจะอยู่ด้านบนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองกดนะครับ บนขวาเครื่องบอกบทพูด กดเข้าไป เฮ้ย อันนี้สลับมากล้องหน้าแล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะมีสวัสดี ฉันคือเครื่องบอกบท CapCut และฉันพร้อมช่วยคุณจำบททุกบรรทัด ฟีเจอร์นี้รองรับการแก้ไขคำและรองรับการปรับความเร็วการแสดงบทบรรทัดขนาดฟอนต์และสีฟอนต์นอกจากนี้ โอ้โห ไม่ธรรมดา ผมขออนุญาตดูก่อนอ่ะตรงนี้คือลายอ่ะตรงนี้นะครับ มันก็คือการแตะขยับนะครับ โอ้ลายลายลายแล้วก็ตรงนี้เป็นข้อความพิมพ์ใหม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวขอออกมาก่อน แล้วก็ตรงนี้คืออะไร กดสิ โอ้ ปรับความเร็วด้วย โอ้โห เนี่ย โอ้โห อย่างกับเราเป็นนักข่าว บ้า แจ๋วเลยนะครับ ก็สมมุติว่าใครแบบบทยาวๆแล้วจำไม่ได้นะครับ เพื่อนๆก็ไปก๊อปมาแล้วก็แปะนะครับ แล้วก็อ่านเลยครับ อ่านตามเลยก็ได้นะครับ เออ มันจะช่วยในการทำงานการพากย์เสียงเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก มีขนาดฟอนต์ โอ้ ตัวใหญ่ตัวเล็ก ไม่ธรรมดา โอ้โห ถ้าแบบเนี้ยตาเราไม่ลอยแน่นอน เราก็มองจอนะครับ เจ๋งมากๆ เปลี่ยนสีด้วยเหรอ เฮ้ย เปลี่ยนสีได้ด้วยครับ แจ๋วเลยนะฮะ เพื่อนๆลองดูสิ เพื่อนๆลองดูนะ ผมขอปิดไปก่อน เนี่ย มันก็จะมีคำสั่งพวกนี้ด้วย สลับกล้องนะครับ บท speed filter อ่า filter filter เวลา แล้วก็บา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  โอ้โห ระยะเวลาก็ได้ อ่ะ ดีมากๆนะครับ มาลองกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองอัดสัก สามสิบ วินะ เดี๋ยวพอลองกด ไอ้ตรงนี้มันน่าจะไม่ได้อัดไปด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวลองผมอ่านบทเขาเลยกันนะ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับ ฉันคือเครื่องบอกบท CapCut นะครับ และฉันพร้อมจะช่วยคุณในทุกบรรทัด และมาเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะ ผมลองพอดคือมันเร็วไปเว้ยเพื่อนๆ อ่ะ ลองลองดู สวัสดีครับ ฉันคือเครื่องบอกบท CapCut นะครับ และฉันพร้อมจะช่วยคุณในทุกบรรทัด และมาเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะ ผมลอง สวัสดีครับ ฉันคือ เจ๋งว่ะ อ่ะ กดแก้ไขได้ กดแก้ไขได้ โอ้ ก็เอามาตัดได้เลย โอ้โห ยอมว่ะ ยอม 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 โอ้โห โคตรเจ๋งเลยอ่ะ CapCut เนี่ย พัฒนาไปแบบสุด สุดอะ สุดจริงนะครับ สุดจริงของจีนนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวผมจะลองใช้บ่อยๆ แล้วก็จะมาอัปเดตอีกที ส่วนใครอยากให้ผมพรีวิวแอปแบบยาวๆ ก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ตอนนี้กลับมาทำคลิปแบบยาวๆ แล้วไปทำคลิปสั้นแล้วรู้สึกว่าคลิปยาวมันทำให้ยอดลดลงด้วยนะครับ ถ้าใครจะทำคลิปเนี่ย แนะนำยาวด้วยสั้นด้วยนะครับ มันถึงจะดีนะครับ อย่าไปทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะ มันสุดโต่ง เพราะว่าคลิปยาวเนี่ย คนมันดูน้อยลงนะครับ ผมเนี่ยหลักสิบหลักร้อยเองนะครับ แต่ว่าด้วยแบบยอด Affiliate อะ ยอดเงินอะ มันก็พอมันก็ยังเยอะกว่าคลิปสั้นนะครับ คลิปสั้นคือคิดว่าจะได้เงินเยอะก็ไม่ได้เยอะนะครับ มาประมาณนี้แล้วก็ฝากด้วย ผมมีลิงก์ Affiliate โปรแกรมนะครับ ผมทำของ Shopee ของ Lazada นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปเก็บคูปองนะครับ ส่วนลดนะครับ เข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีอีกแบรนด์หนึ่งเป็น Asset Trade นะครับ ก็จะมีพวกประกันรถยนต์นะครับ พวกสมัครบัตรเครดิต ใครหาบัตรเครดิตใบดีๆ ดังๆอยู่ มีเต็มเลยนะครับ ลองกดลิงก์เข้าไปสมัครออนไลน์ได้เลยนะจ๊ะ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ